นี่เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับนิทรรศการของหินแต่ละเหมืองแต่ละประเทศ ว้าว ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนหินสีชมพู นี่สวยน่ารัก สวัสดีค่ะ เราก็มาอยู่กันในงานวาร์ปมานะคะ วาร์ปมาอยู่ที่ประเทศอิตาลี ซึ่งงานนี้เขาเรียกว่างาน MARMOMAC เป็นงานเกี่ยวกับ รวมพล หินอ่อนจากทั่วทุกมุมโลกนะคะ เขาก็จะมาเปิดบูธหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้ทางเราเนี่ยทางบริษัทชาดารักของเราเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมแล้วก็ได้เข้ามาอัปเดตเทรนด์ต่างๆของหินในปีนี้ ซึ่งในงานนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมีทั้งหินอ่อนเป็นเจ้าเป็นเหมืองเลยก็มีนะคะ เป็นเหมืองแล้วก็เป็นเอเจนต์ต่างๆ ที่เข้ามาทั่วทุกมุมโลกมาทั่วโลกเลยนะคะ มาจัดงานที่นี่ ก็จะมีหินอ่อนหินแกรนิตหินควอตไซต์เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าไปชมข้างในว่าข้างในบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงบ้างไปเลยค่ะ อันนี้โซนแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นการโชว์ในส่วนของ เป็นงานโชว์เกี่ยวกับหินนี่ ว่าเอาหินมาทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นหินบล็อก Palissandro แต่สำคัญคือนี่บล็อกนี้ นี่สวยงามมาก เป็นบล็อกก้อนใหญ่ ๆ เลยนะคะ แต่เขาเอามา coring ทำยังไงนี่ เดี๋ยวพาเข้าไปชม โอ้ ว้าว
Invece fuori è stato lasciato grezzo, quindi naturale, e dentro è stato ossidato e, ed è
ว้าว จะบอกว่าข้างในนี้มันเย็นมากเลยนะทุกคน คืออย่างที่บอกว่าถ้าเราใช้หินนี่คือบ้านเราก็จะเย็นมาก ว้าว นี่เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่า มันจะเป็นเกี่ยวกับนิทรรศการของหินแต่ละ แต่ละเหมืองแต่ละประเทศ เขาก็เอาเข้ามาเพื่อทำการโชว์ว่าหินแต่ละชนิดเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น อันนี้นะคะ นี่เป็น travertine light travertine ซึ่งเอามาทำเป็นเก้าอี้โหเท่มาก นี่เรามาอีกบูธหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าบูธ travertine เป็น travertine จากประเทศอิตาลี นี่สลับสีลวดลายออกมา สีหนึ่งก็จะเป็นช่วง travertine beige หรือ travertine silver นี่เลย ก็จะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับหินทำยังไงให้อยู่กับเหล็กได้นี่ด้านหลังก็จะเป็นเหล็กเห็นไหมคะ แล้วก็ด้านในก็จะเป็นหิน สวยมากทุกคน ดูด้วยตาเปล่าโคตรสวย นี่จะเห็นได้ว่าข้างหลังนะคะ ก็จะคือหิน white vulcanite แต่ว่าทำ texture ออกมาได้สวยมาก นี่ ทำลวดลาย นี่ book match นี่เราก็มาถึงบล็อกที่เป็นหินเขาเรียกว่า Grand Antique มาจากประเทศฝรั่งเศสนี่ฝรั่งเศสหรือไม่ฝรั่งเศสดูนะคะ แฮ่เขาแปะสติกเกอร์ไว้เป็น Product of ฝรั่งเศสข้างในนะคะ นี่มีบล็อกอีกเยอะเลยนะคะอย่างที่บอกว่าลวดลายของหินแต่ละตัวนี่อย่างเช่นบล็อกนี้ก็จะเป็นสีขาวค่อนข้างเยอะ เหมาะกับการทำเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เขาเพราะว่าเป็นหินที่แข็งแรง นี่ด้านหลังก็จะเป็นบล็อกของ ตัว travertine ก็จะมี travertine light travertine silver นะคะ ด้านหลัง White Variegatus Onero นี่ White Variegatus Onero ลายเขาก็จะเป็นแบบ ใช่เท่ๆ แบบนี้เลย ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นโซนหินสีชมพู นี่สวยน่ารัก โซนนี้ก็คือโซนตุรกีแล้วนะคะเป็นหินในส่วนของตุรกีไปเข้าไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นบูธ Palissandro นะคะ ที่เรานำเข้าจากเหมืองที่นี่เลย อ่า และตรงนี้จะบอกว่าเป็นหินแกรนิตสีดำนะคะ ที่ที่เรานำเข้ามานานมากแล้ว แต่ว่าทุกคนยังไม่ได้ไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นะคะ
For you.
<laughs> ว้าว โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับงาน Stone Fair ประจำปีของที่อิตาลีนะคะ หรืองานเรียกว่างาน MARMOMAC อย่างที่บอกว่าเราก็พาลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้ามาอัปเดตเทรนด์ของหินแต่ละชนิดที่มาจัดบูธทั่วโลกเลยนะคะ ก็เดินกันไปสนุกกันไปนะคะ แต่ละแต่ละบูธแต่ละมุมอย่างที่บอกว่าก็เก็บภาพบรรยากาศมาเล็กๆน้อยๆแต่ทั้ง นี้ทั้งนั้นนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเราเนี่ยคัดสรรหินที่มีคุณภาพเนี่ยส่งมาถึงให้ลูกค้าได้แน่นอน ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ในตัวหินแต่ละชนิดเนี่ยสามารถ inbox เข้ามาได้ที่เราตามช่องทางต่างๆ อย่างเช่น ไอ จี Facebook หรือจะโทรเข้ามาสอบถาม เราจะมีทีมงานบริการให้ตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต่ายต้องขอตัวลาไปก่อน วันหน้าจะไปชมอะไร เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ต่ายต้องขอตัวลาไปก่อนละ เพราะว่าแดดร้อนมากเลยนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ